ជំរាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទ สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เราก็มาดูเนื้อหาในส่วนแบบฝึกหัดนะครับ ถัดมาเป็น exercise 5 นะครับก็คือ เขาให้ดู สมุดนัดนะครับ your appointment book นะครับแล้วก็ บอกเกี่ยวกับ กิจกรรมที่คุณจะทำในอาทิตย์นี้นะครับโดยใช้ pattern นี้นะครับก็คือ ថ្ងៃច័ន្ទម៉ោង9ព្រឹករៀនភាសាខ្មែរนะครับก็คือเอามาจากตรงนี้ใช่ไหมครับวันไหนเวลาเท่าไหร่ทำอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องบอกประธานด้วยเพราะมันเป็น ในที่นี้นะครับเรารู้ว่าประธานคือคนพูดนะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเติมขยมเรียนภาษาเขมรก็ได้ ครับเราก็มาทำกันนะครับ หดลงไปนิดนึง เรามาทำดูกันนะครับ อันแรกวันจันทร์ใช่ไหมครับวันจันทร์ก็ขึ้นต้นด้วยทงไงจันทร์นะครับ ทงไงจันทร์ มีอยู่ 3 งานใช่ไหมครับก็คือมอง9 โมงเช้านะครับ9 โมงเช้า ทำอะไรครับ เรียนภาษาเขมรใช่ไหมเรียนภาษา เขมรนะครับ วันจันทร์9 โมงเช้าเรียนภาษาเขมร ถัดมาตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงก็คือ ทงไงตรองนะครับ ไปตลาด เตาภาษานะครับ แล้วสุดท้าย บ่ายสอง ก็คือโมงปีโรเซียลนะครับ พบกับตัวแทนนักเรียนใช่ไหมครับก็ จวบตัวแทนนักเรียนคือดำนางนะครับเขียนด้วยตัวต่อแต่ออกเสียงดอดำนาง นิสต อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับมาดูวันพุธบ้าง ทางไงพุธ มอง ประมูลปรึกทำอะไรครับ พบกับหมอตานะครับ จวบ จวบจีมวยพบกับเนาะจวบจีมวยหนึ่ง หมอตาก็คือแปดพเนกนะครับครูแปดพเนกก็ได้ พบกับหมอตา ถัดมาครับเที่ยงตรงนะครับ ทางไงพุธทางไงตรองนะครับ อยู่ที่มิวเซียมนี่ก็คือ เนาแออยู่ที่นะครับมิวเซียมก็คือสารมนตรีนะครับ Stay at the museum ก็หมายถึงว่าเราเดินชมอะไรอยู่ที่นั่นเนาะนะครับก็คือ เราใช้คำว่า no ก็ได้นะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ และ ตอนบ่ายสองทางไงพุธมอง ปีโรเซียลนะครับ ทำอะไรเอ่ยappointment นะครับ with chief of a factory ก็คือ นัดพบกับใช่ไหมครับ ก็คือนัดพบนั่นแหละนะครับนัดพบกับ หัวหน้าโรงงานใช่ไหมคำว่าหัวหน้าก็คืออะไรครับเราอาจจะใช้คำว่านายกหรือประธานก็ได้อันนี้ใช้นายกก็ได้นายกรอง โรงจะนะครับ โรงจะก็โรงงานนะครับนายกก็หัวหน้าหรือนายก หรือประธาน ถัดมาวันศุกร์นะครับวันศุกร์ ก็ทางไงซอกนะครับ เดี๋ยวนะทางไงซอกนี่เขาใช้คำว่ายังไงครับ เกิดไม่แน่ใจตัวสะกดขึ้นมา ซอกเขียนอย่างนี้นะครับ <laughs> ทางไงซอก ตอนแรกนึกว่าจะใช้การันเหมือนไทยนะมันสลับไปสลับมาทางไงซอก มองประบวนปรึกนะครับ បង្រៀនสอนอังกฤษใช่ไหมครับបង្រៀនអង់គ្លេស หรือใส่ភាសាก็ได้ បង្រៀនភាសាអង់គ្លេស ครับแล้วก็ เที่ยงทำอะไร ทางไงตรองใช่ไหมเที่ยง Lunch with the secretary กินข้าวกับเลขานุการก็คือ ยำบายทางไงเนาะกินข้าวกลางวัน เจียมวย หนึ่ง เลขานะครับ ส่วนบ่ายสอง โมงปีรัสเซียนะครับ Call the information department นะครับก็คือโทรศัพท์ไป នាយកដ្ឋានព័ត៌មានนะครับ ទូរស័ព្ទ เต้านะครับโทรศัพท์ไม่มีแม่นะครับน่าจะไม่มี เต้านะครับនាយកដ្ឋាន คือกรมนะครับ ព័ត៌មាន ครับก็เรียบร้อยนะครับ ยังมี แบบฝึกหัดที่6อีกนะครับแบบฝึกหัดที่6ก็คือให้อ่านนะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังเดี๋ยวอ่านก่อนเนาะ ព្រឹកនេះខ្ញុំឈឺធ្មេញខ្លាំងណាស់ខ្ញុំទ្រាំមិនបានក៏ទូរស័ព្ទទៅសុំណាត់ជួបគ្រូពេទ្យតែត្រូវចាំកន្លះម៉ោងម៉ោងสะกดผิดอีกនៅចុងសប្តាហ៍នេះខ្ញុំជួបទៅជប់លៀងបុណ្យកំណើតមិត្តស្រីខ្ញុំខ្ញុំអាចញ៉ាំបានតាមចិត្តចាប់ពីម៉ោង8យប់រហូតដល់ម៉ោង10យប់นะครับ ก็มาดูนะครับព្រឹកនេះเช้านี้นะครับ ខ្ញុំឈឺធ្មេញខ្លាំងណាស់ผมปวดฟัน อย่างรุนแรงนะครับมากนะครับខ្ញុំទ្រាំមិនបានผมทนไม่ได้ก็ទូរស័ព្ទទៅសុំណាត់ជួបគ្រូពេទ្យ ก็โทรศัพท์ไปขอนัดพบกับ คุณหมอนะครับ แต่เราจำกะละมองนะครับแต่ต้องคอยอีกครึ่งชั่วโมง នៅចុងសប្តាហ៍នេះ ในปลายสัปดาห์นี้นะครับខ្ញុំទៅជប់លៀងបុណ្យកំណើតผมไปงานเลี้ยง วันเกิด មិត្តស្រីខ្ញុំเพื่อนผู้หญิงของผมខ្ញុំអាចញ៉ាំបានតាមចិត្តผม อาจกินได้ตามใจในที่นี้หมายถึงว่าเนื่องจากปวดฟันเนี่ย ความหมายที่แปลก็คือผมสามารถกินได้ทุกอย่างคือคง น่าจะหายปวดฟันแล้วแล้วก็ น่าจะกินอะไรได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีข้อห้าม จับปีมองประใบยุบเริ่มตั้งแต่ เวลา8 นาฬิกาตอนกลางคืนนะครับก็คือ2 ทุ่มนะครับระโหดดอลโมงดับยุบจนกระทั่ง เวลา4 ทุ่มนะครับหรือ10 นาฬิกาตอนกลางคืน ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ บทที่5แล้วนะครับในภาษาเขมรก็คือ ที่ตลาดเขมรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับโซมออกุลโซมจำเรียบเลียบัตร